สวัสดี เอฟ ซี ครับ นี่ทีมงานพามาดูรถตีดินไทยเจริญ คันแรกของตำบลด่านครับ คันแรกของตำบลด่าน สเปคผมยังไม่รู้ครับผมผมมาเจอพอดีพอดีผมมา ส่งของแล้วผมมาเจอครับ วันนี้มาลงที่ตำบลด่านเราอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ รถใหม่ครับใหม่แกะกล่องคนขับก็ใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวรอให้เพื่อนปั่นเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถามสเปคว่าสเปคคันนี้ ยังไง ทีมงานเสี่ยคูณครับเสี่ยคูณรถดำ เสี่ยคูณรถดำรถแมคโครครับดูการทำงาน ถ้าให้เดินตามเดินตามไม่ทันครับ ไทยเจริญ คนขับก็ใหม่ครับคนขับใหม่ ไทยเจริญของใหม่เลยปั่นเนียนๆ ปั่นสวยๆ ใครที่หว่านข้าว เอาข้าวมาหว่านได้เลยดิ ถ้าเป็นผมหว่านได้เลย ไม่เดินครับคันนามีน้ำ นาสี่ไร่ปั่นแป๊บเดียวครับได้หว่านเลย ขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับลมแรง เสี่ยคุณจัดให้ครับผม กับไทยเจริญ เดี๋ยวพอปั่นเสร็จเดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับเจ้า คนขับรถว่าสเปคเท่าไหร่ มันมีหลายสเปคครับตัวรถแล้วแต่ลูกค้าจะชอบครับ ดูปั่นเรียบๆเนียนๆเลยครับ ดูครับ หว่านข้าวได้เลยนะเนี่ย ถ้าเป็นผมผมหว่านได้เลยนะครับ เอฟ ซี ส่วนมากมาแถวนี้ไม่หลมครับ เพราะว่าไม่เคยมีรถตีดินมาลงแล้วก็ไม่ถมบ่อไม่ถมสระ นาจะเรียบ ส่วนมากจะเป็นไถแล้วก็ โรตารี่ปั่นหว่านเลยครับแถวนี้เป็นนาดินแห้งช่วงนี้น้ำท่วมครับผม คนไหนที่อยากปั่นกลบตอซังครับ โทรสอบถามเสี่ยคูณได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เสี่ยคูณไว้ด้านล่างคลิปครับ เดี๋ยวโทรปรึกษากันได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เบอร์เสี่ยคูณ ใครอยากถมที่ก็รับครับเสี่ยคูณรถดำรถแมคโครมีหมดครับผม โอ้ย เสียงอาจจะเบาด้วยพี่น้อง ลมแรง เสียงนิ่มๆเบาๆหวานๆครับ เสียงเทอร์โบหวานๆเลย เสียงเทอร์โบหวานๆ เสียแกะครับขับเอง นิ่มๆเบาๆสบายๆเรียบๆเนียนๆ ตอนนี้ไม่ใช่มีเฉพาะภาคกลางครับ ภาคอีสานก็เริ่มเล่นกันแล้ว รถตีดิน เริ่มเล่นกันแล้วครับผม ส่วนผมก็ไม่แน่ครับปีหน้า ว่าจะเปลี่ยนอยู่ใครจะมารถ เอ็ม ยู สี่เก้า เอารถตีดินมาเปลี่ยน เอ็ม ยู สี่เก้า ก็เอาครับ <laughs> นานหลายเดือนแล้วครับที่ไม่ได้ลงคลิป ลง YouTube ให้ เอฟ ซี ดู พอดีขับรถผ่านมา มาตีอยู่ใกล้ๆบ้านผมพอดีเลย ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิป คนขับก็มือใหม่รถก็ใหม่ครับผม ค่อยๆหัดค่อยๆฝึกฝนกันไปครับ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง ทำไปเรื่อยๆครับ เขาผลิตมาให้เราใช้แหละครับเราก็ต้องค่อยหัดค่อยทำ ถ้าไม่หัดไม่ทำไม่จับมันก็ไม่เป็น เสียงโบหวานๆครับเครื่องไม่แรง ไม่ดังแรงนะเพราะว่าเครื่องใหม่ บวกเทอร์โบเข้าไปก็หวานๆเสียงนิ่มๆพอดีพอดีเลย มาเดี๋ยวผมจะพาดูปั่นยันเสร็จเลยวันนี้ ปั่นยันเสร็จสี่ไร่แหละ เพราะว่าแถวบ้านนาผมไม่ค่อย แถวบ้านผมไม่ค่อยใช้รถตีนตะขาบเท่าไหร่เพราะว่านาแปลงเล็ก แต่ปีนี้ได้ใช้แน่น้ำท่วมครับ <laughs> น้ำท่วมปั่นตอซัง ปั่นตอฟางเลยนะครับ ล้มตอฟาง เรียบเนียนกริบเลย เปลี่ยนบรรยากาศจากการดูรถไถปั่นนามาดูรถตีดินด้วยครับ วันนี้ ตอนนี้สเปคเราไม่รู้ครับเดี๋ยวเรารอ รอคนขับ เพราะว่าเพื่อนผมเองนี่แหละคนขับ รอคนขับมา บรรยายสเปคให้ฟัง พอดีแล้วเนาะปั้นแล้วแมงดาขึ้นบ่ <laughs> ขึ้นขึ้นมีแมงดาขึ้นเยอะ แม่นครับ ไทยเจริญตู้แอร์พี่น้อง มาดูความแตกต่างความหลากหลายกันไป ในช่องต้อมรถไถสิงห์นครด่านก็คือเราก็ไถนาปั่นนาเหมือนกันนี่แหละครับ แต่ตัวนี้จะปั่นได้เลย ปั่นแล้วก็หว่านได้เลย ถ้าเป็นนามีน้ำอย่างนี้ผมก็ปั่นปั่นสองรอบ แต่รถรถใหญ่เขาจะปั่นรอบเดียว สามารถหว่านได้เลย ไม่ต้องปั่นทั้งสองรอบ โอ้ลมแรงครับพี่น้อง เสียงลมอาจจะเข้าลำโพง ลมแรงครับ ขออนุญาตเสี่ยคูณนะครับ รีวิวรถตีดินไทยเจริญของเสี่ยคูณครับวันนี้ เถ้าแก่ผมเองแหละ ผมก็เป็นนายหน้าให้แก ขออนุญาตครับวันนี้ ปั่นเนียนๆกันเลย เอฟ ซี ถ้าปั่นอย่างนี้มาข้าวรอเลย ข้าวแตกหนอวันไหนก็จัดการได้เลย ปั่นเสร็จปั๊บดูดน้ำออกหว่านได้เลย ถ้าเป็นที่นาสัก เจ้าหนึ่งสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไร่สบายครับ แป๊บเดียว แต่นาบ้านผมนี่คือแปลงเล็กๆ แปลงเล็กมาก ขนาดรถเกี่ยวยังยอมเลยภาคกลางเนี่ย โอ้ เสียงเทอร์โบนี่หวานจริงๆวิวเสียงเพราะมากเลย เลททั้งคันเลย เอฟ ซี สวยมาก ราคาเงินสดน่าจะอยู่สองล้านนะผมว่ารถใหม่ สองล้านกว่านี่มั้ง เพราะผมไม่สันทัดกับเรื่องราคารถตีดินเท่าไหร่ โอ้ยลมแรงครับ เอฟ ซี ลมแรงมากเลย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮอนพี่น้องเอ้ย จะเป็นยังไง เอาเหลืออีกสองรอบเสร็จครับ สี่ไร่สี่ไร่ตีเท่าไหร่เนี่ย ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีแล้ว สี่ไร่ยี่สิบต่อยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีแหละทั้งเก็บงานเก็บของลุงด้วย อ่าดูกันยาวๆเลยครับยันเสร็จเลย เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คนขับรถนิดนึง มาถามสเปครถ อ่ะเสร็จแล้วพี่น้อง สี่ไร่ไป ประมาณยี่สิบห้านาทีครับ สี่ไร่ เขาตีหน้ากว้างไงตีหน้ากว้างก็บวกการ ข้างออกไปอีกก็ประมาณ ประมาณสองเมตร เกือบสามเมตรหนึ่ง เอฟ ซี ท้ายก็ไม่ใช่สองเมตรหรอก รถคันนี้น่าสองเมตรสามเมตรกว่า ไม่ถามเลย ลงน้ำแปลงต่อไปแล้ว เดี๋ยววันหน้าผมพามาดูสเปครถคันนี้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม กับทีมงานไทยเจริญของเสี่ย เสี่ยคูณรถดำ เสี่ยคูณดำซิ่งดินด่วน เดี๋ยวเจอกันครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ